สวัสดีครับผม Bomb Tuner นะครับผมคันนี้ Ranger XL นะครับตัวเตี้ยนะครับผมอ่าแต่เป็นหน้า เอ็ม ซี แล้วตอนนี้ภายในยังเป็น ที หก อยู่นะครับผมเป็นของเดิมเป็นตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ม้า แล้วก็มีการเปลี่ยนเทอร์โบมาตอนนี้ใช้เฟกปัก ซี เอ็ด นะครับผมเบอร์ตรงรุ่นเดิมๆเขานะครับ ก็ของเดิมควันจะไหลๆหน่อยเยอะหน่อยเนาะ ตอนแทบจะตลอดช่วงเลยแหละ ก็คือฝาท้ายอ่ะดำอ่ะรถสีดำอยู่แล้วฝาท้ายดำกว่า <laughs> ฝาท้ายเป็นดำด้านเลยใช่ไหมพี่
ใช่
ครับผมนี่ก็ปรับจูนแก้ไขไปให้ แล้วก็ มีหลายอาการของเดิมก็จากการล้างไฟจูนใหม่ให้หมดเลยนะครับผม นี่วันนี้ก็เน้นใช้งานขับสนุกควันควันมีได้แต่ต้องขอเป็นแบบไม่เยอะมาก เพราะว่าเดิมๆของตัวเนี้ยใครใช้ตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ม้าอยู่จะรู้อยู่แล้วว่ามันมีควันเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับผม คันเร่งเป็นไงพี่
ได้ได้
ยก ยกเติมยกเติมมันกระชากเกินไปไหม แบบถือว่าคุมง่ายไหม
คุมคุมได้อยู่
ครับผมไม่ยากเนาะไม่โดดเกินเนาะ
ใช่
รถนี่ผมกลัวผมกลัวจะ ไวแล้วโดด แล้วก็เนี่ยครับเราลองสถานการณ์แบบรถเยอะๆรถติดเนาะเราจะได้รู้ว่าช่วงรอรอบช่วงอะไรเนี่ยอัตราการตอบสนองของของเทอร์โบกับตัวรถเนี่ยมันเข้ากันได้ไหมนะครับ แต่ไม่มีควันเลยเนาะเติมกำลังเครื่องพอพอมีอยู่
ใช่ ปกติควันท่วมเลย
ถ้าจังหวะอย่างเงี้ยเนาะเกียร์สูงใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ ไปเผลอไม่ได้เปลี่ยนนะเนี่ยมันก็มีมีอยู่นิดหน่อยอยู่
เบา
เบา
ๆติดละ บูติดประมาณพันสี่ พันสี่พันห้าไม่แน่ใจ อืมแต่ก่อนบูติดกำลังก็คือเหลือๆเลยถูกไหม
ใช่ใช่
ครับผม นี่มันไม่ต้องลากเกียร์เล่นแบบเหมือนเมื่อก่อนแล้วเนาะ ลากรอไว้นานๆยาวๆอะไรอย่างเงี้ย เรากลับรถตรงแยกเข้าวัดธรรมกายนะพี่ ยังไงบ้างพี่โดยรวม พอได้ไหม
ได้ได้ครับ
แต่แก้ปัญหาหลักๆก็คือควันแหละแล้วก็การตอบสนองอะครับมันไม่รอรอบจนเกินเนาะ
ควัน ไม่ใช่ไม่รอไม่รอ
ยังมีความขับสนุกอยู่ถูกไหมครับ
เนี่ยแบบไม่ต้องเชนเกียร์
ครับผมอ่ะพี่เข้าซ้ายได้เลย ลองเติมนะครับแบบไม่ต้องเชน
น้อยอ่าฟันโอเคไม่เยอะ
ครับผมมันแบบ
ปกติปกติเนี่ย
ขับอย่างนี้สงสารมอไซค์อ่ะ
โอ้
คือเติมแบบเติมน้อยมากค่อยๆไหลไม่ได้กระแทกด้วยใช่ไหมพี่ของเดิมแต่ควันไหลเลย
ใช่ใช่ใช่
ครับอ๋อคันนี้มีเป็นอินเตอร์แล้วด้วยมีอินเตอร์มีหม้อน้ำเป็นเนียมพัดลมไฟฟ้าใช่ไหมครับท่ออินเตอร์อลูอ่าเป็นงานดัดด้วยนะครับแล้วก็เทอร์โบ โดยรวมก็ของก็แทบจะครบแล้วแหละ มามอไซค์
ระบบ อี จี อาร์ ถอดนะ
อ๋อถอดทั้งระบบแล้วอันนี้ผมก็ปิด
ถอดทิ้งเลย
ผมก็ปิดระบบยกยกระบบออกให้แล้ว กดเล่นดู อ่านี่เลย นี่มันขับสนุกมันเริ่มกระแทกเล่นได้แล้วอะเมื่อก่อนไม่กล้ากระแทกเนาะกลัวควัน
อ่าฟัน แทกไม่ได้เลยอะควันโอ้โห
<laughs> ได้โอเคครับแต่ควันบางบางเฉียบแต่รถมีกำลังนะ
อ่า
สังเกตไหมว่ารถมันมีกำลังกว่าตอนนี้พี่ควันท่วมๆอีก
เมื่อวานขึ้นเนินโอ้โห
อืม และแรงดีกว่าด้วยถูกไหมครับ
อ่า
ได้โอเคนะเดี๋ยวเราส่งงานกันก่อนครับผม